สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับพบกับผม Tony Buriram นะครับ วันนี้ครับก็มาบันทึกนะครับคลิปนี้เป็นการบันทึกตัวทีเด็ดของการผสมเกสรของผมอีกชุดหนึ่งเลยครับ ก็คือจะมีแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์หลักๆนะครับ ที่สบโอกาสบานพร้อมกันครับ วันนี้เจ้าพิงค์ไดมอนด์ครับ แล้วก็เจ้าโนวาแล้วก็ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ครับผม และที่เด็ดกว่านั้นคือเจ้าไม้เมล็ดของผมตัวนี้ครับ นี่ครับผมไม้เมล็ด ตัวนี้นะครับ อ่า ก็เลยถือโอกาสนะครับ วันนี้บันทึกข้อมูลนะครับ ไว้เก็บไว้เป็นข้อมูลเผื่อถ้ามันติดฝักนะครับ เราก็จะย้อนกลับมาดูนะครับ เพื่อเป็นบันทึกว่าพ่อต้นไหนแม่ต้นไหนนะครับ เก็บไว้เป็น reference นะครับ แล้วก็เวลาเพาะเมล็ดออกมาก็จะมาลุ้นหน้าตาลูกๆของเขาไปด้วยกันนะครับ อ่า โอเค ไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Tony Buriram ด้วยนะครับ ผมขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความรักความเมตตาด้วยกันตลอดมานะครับ ผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปชมการผสมเกสรชุดพิเศษกันเลยครับ โอเค แอล บี ครับ อ่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ต้นนี้ครับบาน ตัวแท้นะครับ เดี๋ยวใส่กับตัวแท้อีกคู่นั้นนะครับ นี่จับคู่กันเลยนะครับ ตัวแท้ตัวแท้นะครับผม จับคู่กัน โฟกัสหน่อย โอเค ถ่ายรูปไว้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ไม้เมล็ดนะครับอ่า ตัวนี้เก็บไว้สะสมนะครับ นี่สายดอกชมพูเข้มๆนะครับ ชมพูเข้มครับ ไม้เขียวครับ แต่เป็นดอกสายดอกครับ ดอกสวยมาก ลุยเหมือนเดิม ปาด ต้นนี้ก็ด่างยันช่อดอกเลยนะครับ เหมือนกับไม้เมล็ดอีกต้นหนึ่ง ต้นครั้งก่อนนะครับ เกสรดีครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ เกสรโอเค ต้นนี้ได้ใส่กับแดงเหรอ ใส่กับพิงค์ไดมอนด์นะ พิงค์ไดมอนด์ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกัน ดอกชมพูต้นนี้ผสมไม่เคยติดเลยครับ ดอกไม่สมบูรณ์นะครับต้นนี้ เกสรดีแต่ว่า ผสมไปไม่ติดเลยนะครับ แอล บี ตัวแท้ครับ ลุ้นกันครับว่าจะติดไหม เกสรใช้ได้ แอล บี แท้ไม่แน่ใจว่าคอกเดียวกันไหมนะครับ คู่นี้นะครับ ถ้าคอกเดียวกัน ก็จะติดยากนะครับ เลือดชิด พี่น้อง ผสมกันเอง เกสรดีครับ ค่อยกัน อย่าหลง อย่าหลง อย่าหลงนะครับ เอาเกสรต้นโน้นมาใส่ต้นนี้ ต้องไขว้กันนะครับ ไม่ใช่เอาเกสรตัวเองมาใส่ให้ตัวเองก็ไม่ได้ ใส่ไป คีบมาเลยใหญ่ๆเลย คีบมาใหญ่ๆเลยครับ อัดใส่ไปใจกลางเกสรตัวผู้เต็มๆ โอมจงติด หรือว่าเราจะเอา ไม้เมล็ด ใส่ แอล บี เหรอ อืม โอเค ก่อนอื่นขอ แอล บี กับ แอล บี ให้เรียบร้อยก่อน เคาะ สลับเกสรกันนะครับ ช่วงนี้ถ่ายแบบไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็มุมภาพอาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้ใช้ พิงกล้องหน้า เปิดกล้องหน้าพิงเอาตรงกระถางต้นไม้นะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นมุมบนเนาะ ค่อยพัฒนาไปครับ ตามงบประมาณ โอเคเรียบร้อย แอล บี กับ แอล บี สำเร็จแล้ว ต่อไป ไม้เมล็ดเราเอาอะไรดีนะ เอาโนวานะโนวานะไม้เมล็ดคู่กับโนวานะครับพูดดังๆให้เข้ากล้องไว้ อืม โอเค โอ้ยเกสรอย่างแน่นโนวานะครับเกสรดีมาก ผมว่าไม่น่าพลาด น่าจะติด นี่เกสรดี เป็นเป็นผงแบบละเอียดยิบนะครับ เกสรถ้ามันใช้ได้เนี่ยมันจะเป็นผงแบบ ฟูฟ่องเลยครับ เป็นผงฟูฟ่อง โชคดีที่ผึ้งมันไม่มากวน มันมีมันมีดอกลำไยเยอะนะครับ มันอาจจะไปกินลำไยแทน คู่กับโนวานะครับไม้เมล็ดต้นนี้โอเค อ่านี่คงไม่ทันอ่ะ ไอ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ เจ้าพิงค์ไดมอนด์น่ามันยัง ยังบานไม่ดี รออีกวันหนึ่ง พี่เบิ้มน้ำใหญ่สายเก่า ใส่กับ โนวาครับ เต็มเต็ม เรียบร้อย น้ำใหญ่สายเก่าไป ไม้เมล็ด ตัวนี้ก็หน่อเยอะนะนี่ เดี๋ยวรอเด็ดชำอีกครับ สามดอกเลยน่าจะมันน่าจะบานได้สองวันแล้วนี่ไม่รู้จะติดไหมนะครับ ถ้าเราปล่อยให้เขาบานนานเกินไปก็ ไม่ดีนะครับเกสรก็จะ เสื่อมสภาพไป ให้บานสักวันที่หนึ่งวันที่สองนี่โอเคเลยนะครับ โนวานะลูก โนวานะครับ โอเค ต้นหนึ่งครับ นี่ก็ ไม้เมล็ดเหมือนกัน ใส่กับโนวาเลยครับ วันนี้โนวา เป็นพ่อพันธุ์หลัก เต็มเต็ม ยัดใส่ตรงกลางเต็มเต็ม ติดแน่นอน ติดแน่นอน โอเค เหงื่อแตกสุกเลยครับเหงื่อ อากาศร้อน เหลืออะไร เหลือดอกชมพู ดอกชมพูบานหลายวันแล้วนี่ผสมติดไหมเนาะ ดอกชมพูเหรอเอาอะไรดี เอาชมพูม่วงเข้าไปแล้วกัน ดอก ชมพูใส่กัน ดอกชมพูเจอดอกชมพูครับ สายดอกสายดอก เรียบร้อย หมดยังเอ่ย โอเคเหลือโนวาครับ เหลือโนวา โนวาจะใส่กับอะไรดีนะ แอล บี อ่ะ ผมจะเอาโนวา โนวาโนวาใส่กับ แอล บี นะครับ โนบา โนวา ใส่กับ แอล บี แอล บี แท้ แอล บี แท้นะครับ เดี๋ยวจะเขียนแท็กมาห้อยซ้ำอีกอยู่ครับ ขอเน้นๆลูก ขอเน้นๆ อื เข้าไหม เข้าไหม ฮู้เรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นการบันทึกการผสมเกสรชุดพิเศษนะครับโนวานะครับบวกกับ ไม้เมล็ดดำแดงของผมนะครับแล้วก็มีตัว อ่า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ตัวแท้นะครับผสมกันเองนะครับ แอล บี บวกกับ แอล บี นะครับ ก็ถือว่าเมล็ดชุดนี้เป็นชุดทีเด็ดนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากลองเพาะเมล็ดนะครับก็ติดตามนะครับว่าผมจะผสมติดฝักไหมแล้วก็จะเปิดแบ่งช่วงไหนยังไงราคาเท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจช่อง Tony Buriram นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ บ๊ายบายและสวัสดีนะครับเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ